กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะ บ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้บ่าวเตียงก็อยู่ในบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิเข้าไปทางเฮือนของอ้ายวง หรือว่าเฮือนนั่นน่ะหลานบ่าวเตียงนั่นแหละเนาะ ที่บ่าวเตียงน่ะไปถ่ายลาวอยู่สวนอ้อยสวนมันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีอันน่ะแม่ใจอยู่ทางประเทศออสเตรเลียเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่าวเตียงพี่น้องเอ้ย ไปเจาะน้ำบาดาลให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวเตียงอันน่ะให้ช่างมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าลาวก็บ่มีน้ำบาดาลใช้เนาะ บ่าวเตียงก็เลยอันน่ะให้ช่างมาเจาะให้เพิ่น มื้อนี้ก็เป็นเวลาโดนนานอยู่ เพราะว่าช่างอันน่ะเพิ่นก็ดำนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่างก็ชาวไร่ชาวนาเนาะ ช่างเจาะน้ำบาดาลก็ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้ช้าแน่เนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงก็เลยอันน่ะสิเข้าไปถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง แล้วก็มอบเงินมอบคำไว้ให้เพิ่น แล้วก็บ่าวเตียงก็สิออกไปเวียกข้างนอกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพื่อเพิ่นสิเจาะ เพื่อเพิ่นสิถังแล้วก็พุ้นแหละ ค่ำพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ประมาณ 4-5 โมงแลงพุ้น บ่าวเตียงก็มีเวียกไปทางอื่นก็บ่สิบ่รอเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยว่าช่างแถวๆบ้านบ่าวเตียงนี่เพิ่นเจาะกันแบบใด เฮ็ดกันแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวเตียงก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อย เฮือนเพิ่นก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย มันก็ค่อนข้างที่จะโฮมคับแคบเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็อยู่แบบว่าขอดินเพิ่นอยู่หั้นนะพี่น้อง แบ่งให้พี่น้องเอ้ย ก็คับแคบแหน่จักหน่อยนี่เนาะพี่น้อง โอ้ ไป เข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย สบายดีล่ะ
สบายดี
มาแล้วแต่สวนน้อย
มาแล้ว
<laughs>
ก็มาเมื่อเช้านี่
บ่
มาแล้วก็ทางใดแล้วก็พากันย่างไปอีกแล้ว
มันกลับไปอีกบัดนี้
กลับไปอีก พ่ออยู่
พ่ออยู่ผู้เดียว
พากันนั่งมาอยู่ข้างบ้าน ตายแล้วก็พากันอยู่คนไทยก็ไปมาตรงนี้เลย
โอ้ โดยใช้อันน่ะหัวหน้าเพิ่น หากระเจาะบ่ สบายดี <laughs> มาจักคนมื้อนี้
สี่คน
โอ้ สบายดีอ้าย <laughs> อันเอ็มร้อย โดย โดย
ได้ของฝากเลย
<laughs> อัน เป็นได้ไหนน้ำพอมีอยู่บ่
พอมีอยู่บ่เตียง
ได้อยู่เนาะ
พอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อ้ยู่
โอ โดยพี่น้องเอ้ย
พอได้อยู่พอได้อยู่ พอได้อยู่
ก็โอเคอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะสร้างเพิ่นก็ได้จักเม็ดอันนี้สร้างประมาณ
ประมาณหากก็เริ่มประมาณ5-6 เมตรนี่แหละหากก็เริ่ม้เฮ็ด
โอ หากลงมือเนาะ
หากลงมือหากลงมือ
โดย
หากลงมือมื้อเช้ามายังหาทางเข้า
ทางคับแคบในจักหน่อย
ครับแค่นี้จังหน่อย
โอ
ยังคอย้นะที่ว่าจะเอาอยู่พุ่น
อ๋อ
ที่ว่าจะเอาอยู่พุ่น เอามา ที่ก็ถามบัด
โอ
มาพี่อีก้
โดยเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้อยู่หม้องหัน
โดยแต่ว่าเพิ่นว่าสองบ่อนนี้บ่ได้ก็ได้เพิ่นก็เว้าอยู่
อ๋อ
เอาแต่สะดวกเพิ่นว่า
โด
ก็เลยลองเข้าทางนั้นก่อนแล้วก็บ่ได้ก็ย้ายมาทางนี้อีก
ย
เพิ่นก็มักคือกันทางนี้ก็
โดย เอาไปเข้าโฮมพุ่นก็ได้เนาะเขาคุยกันจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ย
โดย
สร้างเพิ่นนี่ก็รถเป็นรถกระบะโฟวินได้พี่น้องเนาะ โดย โอ้สร้างเพิ่นนี่ก็อยู่ ในใกล้ๆบ้านมาเตียงนั่นแหละพี่น้องเนาะ
มาอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละโดยใกล้บ้านนี้
โดยอัน จอนี่จักเม็ดนี่สร้างแต่เก่า
ประมาณ36 เมตร
โอ
โดย้
เดี๋ยวขออนุญาตเด้อ
โดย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 
นี่ไม่นี่
โดยโดยโดย
พี่น้องเอ้ย
โดย
36 เมตร
โดยโดย โดยโดย
ราคานี่ก็ ซ้ำนี่ตลอดบ่หรือว่า
กะอิงตาม
ยิงตามน้ำ
น้ำยากน้ำง่ายแหละครับเลือกตื้น
โอ
แต่ว่าราคาภายใน30ปลายเมตรนี่ราคาซ้ำนี้
้ ซ้ำนี่
โดยราคาซ้ำนี้
แต่ว่าในเขตบ้านโคกนี่เพิ่นเอาประมาณซ้ำนี้
ในเขตบ้านโคก คันว่าเขตอื่นหรือว่าเขตไกลกว่านี้
พี่น้องเอ้ย
ระยะทางก็ลื่นนี่
อ๋อแม่นอันนี้นี่
โดย การลื่นนี่
เดี๋ยวบ่เตียงเบ้าให้พี่น้องฟังก่อนเนาะ 8,000 บาทเพิ่นเอาพี่น้องเอ้ย
โดย 8,000 บาท
มีใส่ใดหรือว่า
มีใส่ใดเรียบร้อย
ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นมอเตอร์บ่
มอเตอร์
โอ้โดยโฟมน้ำโอ
โปมน้ำ โปมน้ำโดยโป้มน้ำ
โดย
โดย
แบบต่อไฟฟ้าขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โปม โดยใส่โปมใส่หยังพร้อมเรียบร้อย เจ้าของเฮือนเพิ่นถ้าได้ใส่น้ำ
โอ
ใส่หยังก็เฮ็ด้ให้เพิ่นหมด
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
รับประกันให้อีก
หาประกันให้อีกคันว่าน้ำบ่พอใช้น้ำบ่ขึ้น
น้ำบ่ขึ้นแล
สร้างมาเฮ็ดให้อีก้
โอ
โดย
โดย ภายในระยะรับประกันนี่
ประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่งอ๋อพี่น้องเอ้ยรับประกัน
โดยปีหนึ่ง โดย ปีหนึ่ง
ซ้ำกันเนาะ
โดยปีหนึ่ง
โดย อันนี้นี่จักโมงแล้วหรือว่าแล้วมื้อนี้หรือมื้อใหม่
มื้อนี้แหละบ่เตียงไง
เอามื้อนี้เลยเนาะ
มื้อนี้เลยมื้อนี้เลยแหละมื้อนี้เลยแหละ
เพราะว่าทางเฮานี่ก็สิพาออกไปเวียกแล้วก็ฮะคำว่าแล้วมื้อนี้แหละเฮาสิจ่ายเงินไว้เลย
โดย โดยโดย
เพราะว่ามีหยังก็ทางอ้ายรับประกันอยู่แล้วเนาะ
มีหยังกะโดย ทางพวกสร้างรับประกันหมด
โด
โดยทางหยังกะ
ยพี่น้องเอ้ย
บ่ให้บ่เตียงยากนำบ่ใช่เรื่องการโปแปลงบ่หรือว่าน้ำบ่พอใช้บ่หรือว่าน้ำบ่หลายบ่ทางสร้างนี่รับผิดชอบให้
โด ย แม่น เดี๋ยว รับผิดชอบทุกอย่างเนาะเจ้า
โดย นั่นโดยให้หมด
พี่น้องเอ้ย โอ้บริการดีขนาดพี่น้องเอ้ย
โดยบริการดี
ไปฮอดใช้เขตบ้านเฮานี่
เขตเมืองอุทุมพรนี่
ทั่วเบิด
ทั่วหมดเลยทั่วเมืองเฉพาะเมืองอุทุมพรนี่ทั่วหมด
โอ้ โดย
ทั่วหมด
ถ้าเจาะแบบ แบบยุ่มเอานะได้อ้ายโยกเอาให้
แบบโยกเอาเนาะบ่เตียงเนาะก็เงินบาทก็ 4,000 โดย
โดย 4,000 บาทอ๋อ
เงินบาทก็ 4,000 เงินกีบก็แล้วแต่เรทมัน
เงินกีบก็แล้วแต่เงินขึ้นเงินลง อ๋อ
เรทขึ้นเรทลงโด
โดยพี่น้องเอ้ย
ยคือว่าโยมเมาสู่เมา
ก็ แม่นแม่นแม่นสูบเอา
โดยคันว่าใส่ได้พร้อม
ชื่อช่างนี่ชื่อได้ไหนเนาะ
คือต้น
ไอ้ต้น
โดย
โอ้ยอันเบอร์โทรได้เผื่อมีคนอยู่รอบใกล้อยากติดต่อไป
030 953 0494
0309
53 0494 โด
953 0494 โดยพี่น้องเอ้ยช่างต้น
ยสร้างต้น
หรือว่าไอ้ต้นอยู่บ้าน
บ้านพิษใต้
พินใต้เมืองอุทุมพรเฮานี่แหละเนาะโดยพี่น้องเอ้ย
โดยมงอุทุมพร โดย บ้านพิษใต้
ก็บริการดีว่องไว
บริการ ว่องไวทันใจ
รถแม่น
มือเดียวแล้ว
มือเดียวแล้ว
โดย
ครบเสร็จเลยได้ใช้เลย
ครบเช็ดเลยได้ใส่เลยมือเดียวได้ใส่น้ำว่ามันซะ
แม่นแม่นแม่น
มือเดียวได้ใส่น้ำ
ทีมงานนี่ก็แม่นเบิดบ่นี่
แม่นหมด
ป
3 คน4 ทั้ง
สามสี่ทั้งเจ้าของ
โดย
โอ้โดย
4 ทั้งโดย
มีแต่ว่าเดี๋ยวข้าวน้ำก็เดี๋ยวเฮาสิให้ทางเพิ่นจัดแจงมาให้เด้อ
สาธุขอบอกขอบใจหลายๆแล้ว
โดยโดย
ทางบ่เตียงเพิ่นก็หาเวียกหางานให้เฮ็ดทางสร้างนี่ก็มาเฮ็ดให้เต็มใจ
โดย โด
<laughs> เฮ็ดให้เต็มใจทางนี้ก็ทางสร้างนี่ก็
ยโดย โดย เพราะว่า
บ่ โดยเอาบุญนำกันใดก็เอาบุญนำกันช่วยเหลือกัน
เอาบุญนำกันเนาะไอ้เนาะ แม่น เพราะว่ามันก็ยากแน่ได้พี่น้องไอ้ทางเข้ามานี่ก็
โดยยากแน่ทางเข้ามาก็แคบแน่
คับแคบ
ทางแคบทางห้อม
บ้านโคกนี่บ้านเฮือนหลายพี่น้องเอ้ยจีมกันอยู่นี่ขี้กันอยู่เฮือนกันเนาะ
<laughs> ทีมก็โดย กะหากะพอเข้าได้
แม่นพอไปได้เนาะ
พอไปได้มาได้โดย
โดยเอาสันเดียวสิจ่ายเงินไว้ให้อ้ายก่อนเลย
ขอบขอบใจหลายๆ
แต่ว่าพวกน้ำพวกท่าก็สะดวกอยู่เนาะ
โดยสะดวกอยู่เพิ่นเป็นเอาน้ำเพิ่น
โดยโดยโดย
ทางเฮือนเพิ่นก็หาให้
โดย
ทางเฮือนเพิ่นก็หาให้
เอาโอเคอันไอ้8,000เดี๋ยวน้องนับมาก่อนเด้อนับมาก่อน
โดย เจ้า 1 2
โดย
3 4 5 6 7 8 ขอบใจเด้อบ่เตียงเด้อเจ้าขอบใจหลายๆเด้อเจ้า
8,000 เนาะขอบใจขอบใจไอ้ขอบใจหลายๆ ฝากในเด้อไอ้เด้อเพราะว่าในเคสนี่ก็บ่แม่นคนอื่นคนไกลเป็นไอ้น้องเจ้าของหั่นนะ
ได้ โด ยได้ โดย ได้บ่เตียงได้ทางสร้างรับประกันให้บ่เตียง
โดย โดยโดย
น้ำบ่ขึ้นน้ำบ่ออก
โดย
น้ำบ่พอใช้บ่เตียง
โดย
ทางพวกสร้างรับประกันให้
แปลงให้ทุกอย่างเนาะโดย
โดย แปลงให้ทุกอย่าง
กับผากอ้ายเบิ่งแยงเพิ่นนั่นแหละ
โดยก็เอาบุญน้ำกัน
มี โดยในใดก็
โดยเอาบุญน้ำกัน
แนะนำเพิ่นเพราะว่ายันเพิ่นบ่เคยใช้เรื่องใดเรื่องหยังหั่นนะ
โดย แนะนำเพิ่น วิธีปิดวิธีเปิด
เจ้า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 
โดย ยังก็เอาบุญน้ำกันบ่เตียง
โดยซั่นแหละเนาะอ้ายเนาะขอบใจหลายๆโดย
ก็ได้ย้อนโดยขอบใจหลายๆเด้อบ่เตียงเด้อเจ้า
เอาสบายดีบัดนี้ล่ะนมมือ
สบายดี
<laughs> มาเบิดบ่
โดยมาบ้านยังพ่อผู้หนึ่งบ่ได้มา
บ่ โธ่
พ่อเผาถ้า
โด ย
บ่มีคนอยู่พุ่น
พากันมาได้ไดซะนี่
ยืมรถไทยแก้รถห้างไปถิ่มไว้ร้านค้าเขาเมื่อวานนี่
อ๋อโธ
มาแล้วก็รถตายมาตักบาทเมื่อวานนี่
่
มาตักบาทเลยรถตายแล้วบ่มีรถแล้วก็เลยยืมรถไทยเอื้อยไป เอารถไทยรถอันจักห้างนั้นไปให้เขาเบิ่งให้
โอ
อยู่พุ่นแหละใกล้ผายบักพุ่นแหละ
้
เห็นแล้วนี่ก็ว่ากันอันนั้นก็สิพากันย่างไปว่าย่างรับบ้านหัวย่าง
ฉันลำบากลำบนเนาะ
แล้ว
อีหล่ากินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
ทางนี้อาทาน
ฮะ
กินแล้ว
กินแล้วข้าวน่ะ มีอยู่บ่เพิ่นขายแนวกินอยู่ในบ้าน
บ่มี บ่มีอยู่บ้าน ไปถามนี่ก็มีแต่ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นว่าคันว่านั่นก็บ่อยากยากอะเพิ่นว่าขอเงินไปกินก๋วยเตี๋ยวนี้เพิ่น
อ๋อ อ๋อ เออๆเพิ่น
ถ้วยหนึ่ง12,000อยู่นี่
สิขอเงินไปกินเผลอนี่บ่
เพิ่นว่าบ่ให้ยากกับข้าวก็ได้เดี๋ยวไปกินเพิ่นนี้เพิ่น
อื ม
มีคนขายอยู่ว่าห้านภาคนี้ได้ว่า
อ๋อโดย อาๆๆๆๆ
เพิ่นเลยว่าคันนั้นก็ไปกินเผลอเอามันจังบ่ยุ่งยากปาน
อื
นั่นปานใดเพิ่นน่ะ
อๆๆ
ยุ่งยากกันปานใดหรอก
อืม อืม อ้าวโอเคแล้วบัดนี้มีแต่ได้น้ำแล้วก็มีแต่ซ่อมแซมเรือนนี่แหละเนาะพอได้อยู่
โดย
พี่น้องเอ้ย อืม เพราะว่าเพิ่นก็ยังขาดหลายอย่างคือเห็นนี่แหละเนาะพี่น้องเรือนก็ ทางอันน่ะแม่เพิ่นแบ่งให้เนาะทั้งแม่ทั้งผัวแหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็ส่ำนี้แหละมันก็เสาก็จะกุดๆแน่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็คันไดคันด่างขึ้นเทิงเรือน
ขึ้นเบิ่ง
พี่น้องเอ้ยนี่ก็เทิงเรือนเพิ่น ฝาแผ่นก็แอ้มแต่ฝั่งนั้น ฝั่งนี้ก็ เป็นฝาไม้กระจะแต่ก็พอมีไม้เก่านำอยู่เนาะ เออ
อย่ามาพี่ลูกมานั่งพี่มาไว้
พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า
มานั่ง
ธรรมดาก็ถือว่าบ่ถึงกับว่าหนักปานใดพี่น้องเนาะ อืม ไม้แป้นอยู่เทิงเรือนอันนั้นน่ะเอามาไว้เฮ็ดฝานี่บ่
โดยเมียนใส่ทั้งนี้
อ๋อมีแต่ว่าคำเปลี่ยนเสานี่ก็ แผ่นฝานี่ก็หามาเติมทีเล็กทีน้อยก็ได้นะเนาะ
มาเติมอีกใช่ไม่เช็ดไม่ยังแล้วก็สิ
อ้อๆๆๆ
ให้คนข่าวให้แล้วก็
เออ
สิ ตะกี้ว่าข่าวแล้วสิชุบเพื่อนกลับขึ้นมาใหม่ กันว่าบ่มีก็ใช้พาแล้วก็ชุบเพื่อนกลับ
อืม อืมๆๆๆๆ
มันเชลงทางนั้น
อืม
พายังใช้ข้างนี้ยังข้างพานี่
อืม เออก็ อันนี้ก็ย่างมาพู้นพี่น้องเอ้ยโอ้รถก็บ่มีเนาะ
ย่างมาเดี๋ยวคันแล้วแต่เว้นกับพักกันย่างลาดไปบ้านห้วยย่างกี่ได้
อื มย่างลัดไปถึงบ้านห้วยยางพี้
โดยลาดไปบ้านโคกน้อยเข้าบ้านห้วยย่างแล้วก็ออกคนในบ้าน
ป๊อ อ
ศรีวิไลบ้านคอนืแต้คนนี้
ม อื
ออกคนกันย่างเข้าป่าอ้อยลาดเข้าคนนี้
อๆๆ โดย
รถห้างอันเดียวก็ตายมาเมื่อวานนี่มาตักบาตรแล้วก็ไปกลับไปบ่ได้ก็เลยยืมรถไถเอื้อยไป
อืม อืม
แล้วก็ขับรถ
บ่คำว่าคืออันนั้นก็มัน อ่าคำว่าคือที่บัดผัวพะนอนพู้นติ
เลย
คำว่านั่นแหละมื้ออื่นเราไปส่งก็ได้ดอกเออเพราะว่าแล้วเรียบร้อยแล้ว
เราอยู่ผู้เดียว เราอยู่ผู้เดียวเราอยู่ผู้เดียว
พี่น้องเอ้ย
เลย
<laughs> อาซั้นอันน่ะมีแต่ให้ฝากให้ทางเจ้านั่นขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจ ทางอันน่ะแม่ใจเด้ออยู่ทางประเทศ
โดย
ออสเตรเลียเพิ่
ขอขอบมกขอบใจแม่ใจเด้อขอให้หั่งให้มีขอให้ร่ำให้รวยเดี๋ยวช่วยเหลือคนน้อยนี่แหละขอให้ร่ำให้รวยกว่าเก่านี่แหละให้หั่งให้มีไปมื้อหน้าเด้อ
นช่วยเจ้านำมานี่ โดย โดย อา อาสาธุ
สาธุ
อีหล่า มาเบิดกระลุกเนาะบ่พออยู่นำพ่อแหน่จักคน
โดย บ่อยู่อยากมาเบิ่งบ่ได้มาบ้านแต่หึงเลยมา
อยากมาเบิ่งอยากมาดินบ้านนำแน่
โดย
เอ
ผู้นี้ก็ไปก็แต่ไปก็บ่ได้มา อยู่กับพ่อเมื่อวานนี่ก็หากันมามื้อเช้านี่ พากันฮุบไปพุ่นนี่ก็พากันมา ว่าเมื่อวานนี่รถตายไปยังแล้วเพิ่นโทรมาว่าอาบอกให้อยู่บ้านอยู่ได้รถตายมันแก้รถไปให้เขาเบิ่งผู้เขาแปลงบางหันแหละแปลง500,000ปลายมาขี่บ่ทันได้พอเท่าใดแต่ก็นอกอีกเมื่อวานนี่แต่ก็ว่าสิให้บ้านเฮาแปลงเพิ่นว่าเจ้าไปให้ช่างผู้เขาแปลงเพิ่นได้เบิ่งเขาแปลงหยังแน่ว่ะ ก็เลยยืมรถไถแล้วก็แก้รถไปส่ง
แก้ไปอีกเดี๋ยวนี้
วันนี้ก็เลยมาส่งรถไถเขาเจ้าแล้วก็ตอนนั่นก็พากันย่างไปตอนแลง
เนาะ
น้ำลายบ่เบิ่งจุดตาย
น้ำเบิดแล้วบ่จ๊ะปิดไว้ดูล่ะ
ปิดไว้กันจังไดจังเปิด
ยังมีแต่น้ำใดเพิ่นโตมานี่แหละพี่น้องนี่เนาะ เฮือนก็สิรกแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยคนบ่ได้อยู่เนาะ
ยังอยู่บ่ นั่งกันนั่งตั้ง
มื้อนี้อาวบ่ได้มีขนมมาฝากฉันนังฉันได้ออกไปตลาดเดี๋ยวตัวไปซื้อเอาเด้อล่ะเด้อ
โดย
ซื้อในบ้านเราก็มีขายอยู่ดอก มีแต่เงินน้อยเอ้าอัน ไปซื้อเอาขนมนบมือก่อนแหละเฮ้ยนบมือก่อนแหละ
นบมือลูกนั่งลง โดย
ไปซื้อเอาเด้อซื้อเอาขนมมาเด้อ
โดย
พากันไปกินเพอกลางเว้นในถ้วยจักพัน
ขอบมุกขอบใจเด้อเอาเอ้ย
12,000ไล่เบิ่งดูฮะเอาตัวนี้มาก็ได้เอา
เอาขึ้นเอาไปลูก
จงขึ้นมาเอาตัวไหนเอาตัวนี้ จักคนนี่1 2 3 4พออยู่ดอกเก็บไว้บ่รอดอันนี้ก็ถือไว้
เก็บไว้ลูกขอบ
ถือไว้
นบมือลูก
ไปซื้อเนี่ยไปต้อนพ่อตัวนี้เด้อ
ใจเด้อเอาเอ้ยจ้ะขอให้เจ้าร่ำเจ้ารวยกว่าเก่าเด้อจ้ะ
<laughs> เด้อ
เ
ไปสาวไปป้าได้ป่ะนี่เด้อ
อ้ยสบาย
ไปหากินเพอกินมีก็ได้เดี๋ยว
เลยขอบมุกขอบใจ
โดยโอ้อัน เพิ่นยังสิกลับมาอยู่บ่
ตอนแรงๆแล้ว
ตอนแรงๆผมบ่เพราะว่าทั้งอันนี้เพิ่นก็บ่ได้อยู่เฮือนเพิ่นนั่นน่ะจะบ่มีข้าวมีน้ำเฮาสิเอาเงินให้ ไปกินอันนี้ได้บ่ไปกินเพอกินมีก็ได้เด้อ โดยอ่ะก็หารกันนี่แหละเด้อมันถือคนเท่าใดก็ เพราะว่า ทั้งเจ้าของเฮือนก็อยู่หม้องอื่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำเพิ่นก็มาแต่หม้องอื่นเนาะ เอาฉันกลับป่าเด้อจังได๋ก็ฝากหน่อยเด้อช่างเด้อโดย <laughs> โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอตัวไปก่อนบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ พาไปเวียกข้างนอกพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยมันก็ สิคับแคบแหน่จักหน่อยเนาะเฮือนซานก็ได้ <laughs> แต่บ้านบ่เตียงนี่เฮือนหลายพี่น้องเอ้ยจีมๆกันอยู่แบบนี้แหละเนาะ ทางรถก็เข้าแทบบ่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้หอมอีหลีเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางแม่ใจพี่น้องเอ๋ยอยู่ทางประเทศออสเตรเลียเนาะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอให้แม่จงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิต นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแม่ให้ลูกให้หลานมาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ